อ่ะสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมารีวิวหลอดไฟไลฟ์ขายของนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ก็ ไม่ใส่เสื้อตามสไตล์ของผมเหมือนเดิมนะครับ
Oh yes, Daddy.
คุณผู้ชม ก็ทำตัวตามอัธยาศัยแล้วนะฮะ ไม่ใช่คุณครับหมายถึงผมเนี่ยครับโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผม อันนี้ก็ที่สั่งมาก็ ราคา200 บาทนะครับ เดี๋ยวก็ นี่นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้ผมยังไม่ได้แกะแต่ผมแกะแค่กล่องนี้นะโอเค นี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เขียนว่าอะไรหน้ากล่องเนี่ย microphone stand ก็คือไม่มีไมโครโฟนนะมาแต่ stand นะครับนี่ครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะโอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ตัวนี้คือความสูงเนี่ยนะครับอยู่ที่26เซนติเมตรนะ ก็ตัวขาตั้งกล้องไลฟ์สดขายของเนี่ย มันค่อนข้างที่จะก้องแก๊งหน่อย เพราะว่ามันอันละ200นะผมซื้อแบบก้องแก๊งมาเพื่อที่จะไปไลฟ์ขายพวกของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นตัวแรกที่ผมจะใช้เลยนะก้องแก๊ง200 บาทจากนครปฐมแต่ขอไม่บอกชื่อร้านแล้วกันเดี๋ยวเขาจะมาตามมาตีหัวผมนะคุณผู้ชมก็ถ้าไปบอกว่าก้องแก๊งของเขาเนี่ยไม่ได้แต่จริงมันราคามัน200มันถูกมากเลยผมใช้คอยใช้อะไรนะครับลดราคาสารพัดก็เหลือ200แล้วราคา200 บาทเนี่ยสำหรับคนที่มีงบประมาณนี้โอเคใช้ได้เพราะผมก็ใช้เหมือนกันนี่เหมือนเป็นตัวฐานนะครับคุณผู้ชม ตัวฐานนะ โอ้นี่เป็นพลาสติกก้องแก๊งอย่างที่ผมบอกจริงคุณผู้ชม เนี่ย200 บาทคือก้องแก๊งมาก แต่ก็ถามว่าใช้ได้ไหมผมใช้ได้อยู่แล้วผมไม่ซีนะครับผม อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัว200 บาทเนี่ยคือเป็นยังไง โอเคเรามาดูแกะอันนี้จะเป็นตัวหลอดไฟแน่นอน อันนี้ผมไม่รู้ว่าไฟติดหรือเปล่านะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องติดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูกันเลย นี่ เป็นสินค้าจีนน่ะ Made in China ตัวเต็มๆ26 เซนติเมตรนะฮะ นี่ครับด้านหน้าผมไม่รู้ว่าไหนยี่ห้อ ไม่น่าจะมียี่ห้อน่าจะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ย Ring Fill Light Ring Fill Light ก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวแท่นตั้งมือถือนะ Fill Light and Beauty Face โอเค เปิดปุ๊บหน้าก็สวยปั๊บนะครับ เอาละครับขอแกะมาจากกล่องเลยนะ นะครับ นี่นะครับราคา200ก็หลักๆก็คือจะได้ประมาณนี้ ดูครับ นี่ครับ200จะได้ประมาณนี้ นี่นะ26 เซนติเมตร ตั้งบนโต๊ะเพราะว่าห้องผมอ่ะพื้นที่ในห้องอ่ะนิดเดียว ก็ คู่มือไม่มีนะมีคู่มือไม่มีคู่มือ มีแค่นี้กล่องของเขา เรามาดูกัน วิธีต่อยังไงอันนี้น่าจะเป็นตัวนี้ปะ ไม่มีคู่มือด้วยเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูแบบแป๊บนี่ไงรูปเขารูปเราก็ไม่เห็นนี่รูปมันจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยนี่คือ คู่มือก็คือหน้ากล่องนะครับคุณผู้ชม คู่มือคือหน้ากล่องนะเนี่ยนี่ตัวฐานนะ เหมือนเป็นพลาสติกแล้วก็ด้านในเหมือนเป็นเหล็ก ใส่อยู่ด้านในนะครับ ทุกอย่างที่ผมรีวิวในช่องของผมนะครับคือจะเป็นสิ่งแรกของผมหมดเลยนะ คือไม่เคยใช้เหมือนกับคุณผู้ชมอ่ะมือใหม่เหมือนกัน นี่นะคุณผู้ชม นี่นะต่อนี้แล้วนะแต่อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> คุณผู้ชมเป็นราคาไฟที่ค่อนข้างประหยัด200 บาทก็โอเคนะคุณผู้ชม สำหรับผมเนี่ยเหมือนแบบคุณอาจจะอยู่หอพักห้องเล็กๆแคบๆอ่ะเนาะ วัยรุ่นนักศึกษาอย่างเงี้ยครับอาจจะขายของไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยอาจจะมีห้องไม่ได้กว้างเรามีพื้นที่ประหยัดเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับคุณผู้ชมนี่ อย่างหนึ่งเลยที่สำคัญคือเราต้องมีคืออะแดปเตอร์นะครับ เสียบพ่วงเข้าไปเนี่ยอย่างนี้ก่อนเลยปึ๊บยังไงนี่ไฟนี่ติดแล้วแสดงว่าทำงานนะคุณผู้ชมนะโอเค เรามาดูกันนะ นี่ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกันกับเหมือนกับครั้งแรกของคุณผู้ชมเช่นกันนะครับ อันนี้ on นะ
ว้าว
เห็นไหมคุณผู้ชม
โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
สุดยอด คุณดูสิ จากสุภาพบุรุษอย่างผมกลายเป็นเทวดารูปหล่อรูปงามขนาดนี้นะเป็นยังไงครับโอ้โหดูสิครับเดี๋ยวดูใกล้ๆดีกว่า มันจะมีรูปบวกแล้วก็รูปเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆเครื่องหมายเลข8 infinity เขาเรียกอะไรไม่รู้แล้วก็เครื่องหมายลบนะแล้วก็ on off นะครับ
มันคือเพิ่มเลเวล
นี่ถ้า on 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 off ก็คือจะปิดอย่างนี้เปิดปิดอย่างนี้นะเนี่ย on off ก็คือเปิดปิดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้ก็คือ อันนี้ปุ่มตรงกลางเนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นไฟ warm light เขาเรียก warm light อยากทำยังไงอยากทำMV แบบ sweet sweet ไงคุณผู้ชมนี่นะครับ นี่สีอะไร มี3สีนะครับคุณผู้ชม3สีนะโอ้โห200 บาทคุ้มนะคุณผู้ชมคุ้มเลย300 บาทเนี่ยดู3สีนะนี่นะไฟแรกนะคุณผู้ชมนี่ไฟแรกคือสีขาวนะครับสีขาวเลยสำหรับอาจจะรีวิวเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ สีที่1นะ อ่ะสีที่2อ่อนมานิดนึงจะออกแบบกลางๆไม่ส้มไปไม่ขาวไปเบอร์2นะครับ เบอร์ที่3จัดไป warm light ไปเลยเบอร์ที่3นะ200ผมว่าคุ้มนะคุณผู้ชม200คุ้มแล้วเนี่ยขามันก๊อบแก๊บไปหน่อยไม่เป็นไรแต่ไฟนี่เด็ดจริงแล้วก็เราจะลองกดบวกดูนะ บวกนี่คืออะไร บวก
เพิ่มแสงลดแสง
นี่ดู นี่เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับมีสุดยอดมากเลยคุณผู้ชม200 บาทลองปิดไฟดูนะครับคุณผู้ชม
ลองปิดไฟไหม
เป็นไงครับเราจะมาเพิ่มแสงกันนะ นี่เพิ่มไปสุดเลยนะคุณผู้ชม เป็นไง นี่เป็นไงโอ้โห อู้นี่สุดแล้วนะอันนี้สุดแล้ว ไม่รู้กี่ระดับแต่สุดแล้วอันเนี้ย ลองเปลี่ยนแสงเปลี่ยนแสง นี่เป็นไงเห็นหน้าผมไหม
โอ้ชัดเลยค่ะ
เห็นหน้าผมไหมเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวลองหลีให้สุดเลยนะ เมื่อกี้ลืมนับว่าเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เบาสุดแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ระดับนะครับคุณผู้ชมโอ้โห200 บาทคุ้มมาก200 บาทคุ้มมากอันนี้ผมสั่งซื้อจาก Shopee นะครับคุณผู้ชมใครอยากได้นี่ จัดเลยครับผมแนะนำคือถามว่าจะเลือกยังไงเวลาเลือกซื้อเอาตามความเหมาะสมของคุณผู้ชมนะเหมือนของผมเนี่ย ห้องผมอะเล็กมาก ห้องผมเล็กมากแล้วก็ คือต้องไม่ได้ต้องการใช้พื้นที่เยอะก็คือแค่26เซนติเมตรเนี่ยพอแล้วผมสำหรับผมเนี่ยผมจะไปตั้งบนโต๊ะแล้วก็รีวิวพวกของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมใช่ไหมเราก็รีวิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหม กล้องก็อยู่อย่างนี้ตั้งอย่างนี้เราก็รีวิว ไปซึ่งมันก็ไม่ได้เปลืองเนื้อที่อะไรมากมายใช่ไหมครับคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยเราก็ save พื้นที่ในห้องเราเหมือนกันเนาะห้องเราไม่ได้กว้างเราก็ใช้แค่นี้พอเอาตามความเหมาะสม1และเลือกขนาดใช่ไหม2ก็ดูราคา เลือกดูไฟดูอะไรจริงๆเรื่องวัตต์เรื่องอะไรเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่างานของผมที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเขาเรียกอะไรอะ shooting หรือถ่ายรูปอะไรมากมายของผมแค่รีวิวไลฟ์สดใน Facebook หรือ Shopee Lazada อะไรแบบนี้ธรรมดาเนาะใช้แค่แบบนี้ก็พอแล้ว หลักๆของผมที่ดูก็จะมีความเหมาะสมความสูงแล้วก็ พวกราคาก็ถูกนะ200 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วอะไรแล้วก็ลงที่200ก็สำหรับผมก็คือผมเทียบกันหลายร้านแล้วอ่ะผมว่าร้านเนี้ยถูกที่สุดเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะมาคอมเมนต์กันว่า ร้านไหนร้านนู้นนั่นไม่มันไม่ต้องขนาดนั้นคุณผู้ชมเอาตามกำลังทรัพย์ที่คุณผู้ชมไหวเลยเพราะว่าจะให้ผมมานั่งหาร้านก็ <laughs> มันหลายร้านมากเลยนะคุณผู้ชมลองเทียบกันดูแต่สำหรับผมเนี่ยระยะความ สูงแค่เนี้ยโอเคผมพอใจมากรอบเนี้ยผมให้เขา5 ดาวไปแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้แกะเลยด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยก็ฝากไว้ครับก็รีวิวก็ผมไม่จะไม่ช่องผมจะไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่เป็น user เหมือนกันผมมารีวิวในฐานะ user นะครับผมไม่ได้มารีวิวในฐานะผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเนี่ยซื้อใช้แบบถูกๆ200นะคุณผู้ชมให้ทำยอดได้หลักหมื่นหลักล้านเนี่ยคุ้มมากหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยคุ้มมากกับไฟ200เนี่ยทำไปเถอะครับซื้อไปเถอะครับอะไรที่เป็นการลงทุนเพื่อทำให้
ผู้ขาย
คุณมีอาชีพนะครับผมลงทุนไปเลยครับอาจจะแพงกว่านี้อาจจะน้อยกว่านี้ก็ไม่เป็นไรขอให้เราได้สร้างรายได้ก็พอนะอ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับแล้วเจอกัน กับการรีวิวของผมครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อไปนะคุณผู้ชมนะและของผมเนี่ยบอกเลยว่าการรีวิวเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนคุณผู้ชม ใช้เองจริงๆเพราะผมก็เป็น user เหมือนกันอ่ะเจอกันคลิปต่อไปครับไป